สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา Unbox Birthday Present ที่โบเพิ่งได้รับมาในช่วงวันเกิดนะคะ แค่กล่องก็น่ารักมากๆแล้ว ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไร อ่ะ มีคำใบ้อยู่ค่ะ เป็น natural soy wax นะคะ ก็คือทำมาจากไขของถั่วเหลือง หูย แค่เปิดกล่องมากลิ่นก็หอมมาก เขาว่าเทียนไขที่ทำจากไขของถั่วเหลืองจะไม่มีควันแล้วก็ใช้ได้นานกว่าปกติ แถมน้ำตาเทียนยังเช็ดออกได้ง่ายด้วยน้ำแล้วก็สบู่ด้วยค่ะ หุยเรามาดูชิ้นแรกกันดีกว่า เพื่อนๆดูออกไหมคะว่ามันคืออะไร มันคือต้นคริสต์มาส โอ้ยน่ารักมาก แล้วอีกชิ้นจะเป็นอะไรนะ เป็นซานตาคลอสหรือว่าจะเป็นกวางเรนเดียร์หรือเป็น snowman เฮ้ย มันคือเจ้าหมีขั้วโลกค่ะ โอ้ย น่ารัก ขอบคุณคนให้แล้วก็ Moonlight Candle ด้วยนะคะ ที่ผลิตเทียนน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมา ส่วนกระดาษที่ติดมากับกล่องโบจะไม่ทิ้งนะคะ แต่ว่าจะเก็บไว้ในไดอารี่ ใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงเข้าไปดูที่คลิป Flip Through เดือน December 2020 ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบค่ะ บ๊ายบาย